ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ วันนี้มาเจอเจอผมอีกแล้วครับวันนี้ผมนำพระ ซุ้มกอนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับมาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับกรุลานทุ่งเศรษฐีนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับดูเนื้อหามวลสารนะครับความเก่าขององค์พระนะครับเนื้อหนุกนุ่มนะครับท่านผู้ชม สวดทรงองค์พิมพ์อาจจะมองเห็นบ้างนะครับนะครับยังมองเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ของท่านจะออกสีดำๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีความผุกร่อนนะครับเนี่ยเห็นคราบ ผุกร่อนนะครับมีนวลคราบกุคราบนวลดินติดมากมายครับองค์นี้ครับ นะครับ ดูเห็นนะครับดูครับเจาะเห็นกันใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ให้ดูความสวยความหนึกนุ่มของเนื้อพระนะครับความเก่าขององค์พระนะครับนี่ เป็นพิมพ์กลางครับยังพอเห็น สวดทรงองค์พิมพ์ขององค์ท่านอยู่นะครับนี่ครับ นี่หนึกนุ่มนะครับนี่ครับดูครับ ผิวอาจจะผุๆกร่อนๆไปบ้างนะครับพระหลายร้อยปีนะครับท่านผู้ชมนะดูด้านหลังครับชมด้านหลัง นี่มีความผุกร่อนเหี่ยวย่นให้เห็นเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับไม่มี ไม่สามารถมาทำปลอมแปลงได้แล้วครับท่านผู้ชมครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับดูดิเนื้อองค์พระนะครับมีคราบดินคราบกุ นะครับอาจจะ ถูกใช้มาเยอะครับท่านผู้ชม ถูกคล้องคอมาเยอะนะครับเนี่ยจากหลานชายผมนะครับองค์นี้นะครับ ได้ มีโอกาสมาลงให้ทุกท่านที่ชมกันนะครับนี่ครับ ได้ของมานานแล้วองค์นี้นะครับเก็บมานานแล้วนะครับ นี่อาจจะ รุ่นสู่รุ่นครับเนี่ย หลานชายผมบอกว่าได้มาจากคนแก่นะครับ แกอายุมากแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับได้มานานแล้วองค์นี้นะครับ ได้ ให้หลานชายว่ามา แบ่งไว้บูชานะครับองค์นี้ก็ได้มานะครับ นี่สวยครับองค์นี้นะครับมีความเก่าให้เห็นเลยทีเดียวครับนะครับ โดยไม่ต้องชี้ตำหนิเลยครับท่านผู้ชมนะครับดูเห็นความเก่าก็รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ การผุก่อนบ้างอะไรบ้างนะครับจากในกรุนะครับนี่ครับให้หมุนได้ดูชั่วองค์ครับ นี่ครับ นี่คราบกุคราบดินนะครับติดฝังแน่นเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยด้านหลังนะครับเนี่ยเอาหลังองค์พระครับ พระซุ้มกอนะครับเป็นพระโภคทรัพย์ครับท่านผู้ชมครับ ฉายาของท่านก็มีกูไว้ไม่จนนะครับเป็นพระที่ ของคนจังหวัดกำแพงเพชร หวงแหนมากนะครับนะครับก็เก็บไปบูชากันนะครับหลายๆท่านหลายๆคนก็นะครับยังไม่มีนะครับหายากครับท่านผู้ชม นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสก็เก็บไว้บูชากันนะครับฉายาของท่านก็มีกูไว้ไม่จนนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมนะครับนี่ครับ ต้องพระซุ้มกอนะครับกำแพงเพชรนะครับ นี่สวยครับท่านผู้ชมเนี่ยเนื้อหามวลสารนี่ ดูสิครับนี่ให้ดูความเก่าขององค์พระนะครับนี่ครับ อาจจะโดนอะไรมาบ้างนะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับนะ คล้องไว้นะครับก็ บางทีก็ไม่มี สมัยก่อนไม่มีไม่มีกรอบใส่นะครับท่านผู้ชมนะครับไม่มีกรอบใส่นะครับ ได้ ติดตัวได้พกกับใส่กระเป๋าบ้างนะครับ ใส่ผ้าเช็ดหน้าพับใส่กระเป๋าบ้างนะครับนะครับในบางคนนะครับเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านบอกไว้งั้นนะครับสมัยก่อนไม่ไม่ไม่ค่อยมีกรอบใส่นะครับ สมัยเมื่อโอ้โหหลาย เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ที่ว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ได้มานะครับท่านได้มานะครับเนี่ย สวยงามครับองค์นี้นะครับมาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อย่าลืมครับชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์กลางนะครับลานทุ่งเศรษฐีนะครับองค์นี้นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ยขยายท่านชมกันอีกนิด คาบกุคาบดินนะครับติดฝังแน่นครับไม่ล้างนะครับองค์นี้ล้างไม่ได้นะครับ ถ้าล้างนี่โอ้โห ยุ่ยเลยทีเดียวนะครับถ้าล้างนะครับถ้าล้างออกนะครับ พูดถึงถ้าล้างนะครับเพราะว่าเนื้อของท่านเป็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ อาจจะแก่ว่านก็ได้ครับตรงนี้ครับ เนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ เงาหนึกนุ่มเลยครับ นี่ครับ สวยครับสวยงามนะครับ นะ อยู่กับ หลานชายผมนะครับคล้องมาคอมานานนะครับได้มีโอกาสมาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้ก็พอเนาะพอประมาณนะท่านผู้ชมนะ ชื่นชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยแล้วกันครับผมก็จะนำพระนะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับกุจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละครับท่านผู้ชมครับหลายๆกุที่ มีอยู่นะครับ สำหรับนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีนะครับ